โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตามใน Facebook นะครับ นี่ครับผมจะมาปั๊มโพสต์นี้นะครับนี่ผู้ติดตามมี200กว่าคนนะครับขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่เว็บ KMM-TH นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ เมื่อเราคลิกลิงก์เข้ามาหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็กดสมัครสมาชิกก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าสมัครสมาชิกนะครับเขาจะให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านก็ให้ทำการกรอกไปให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็ติ๊กไป2ตัวนี้นะครับติ๊กไปเลยแบบนี้แล้วกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาหน้าเข้าสู่ระบบนะครับกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของเราไปนะครับติ๊กตัวนี้ไปด้วยนะครับลงชื่อเข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่างแรกนะครับจะขึ้นคำว่าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับหาเข้าหมวดหมู่นะครับแล้วคลิกเข้าไปแบบนี้ก็จะเห็นว่า มีอยู่หลายแพลตฟอร์มนะครับมี Facebook YouTube TikTok แล้วก็ IG นะครับผมก็จะ วันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มติดตามนะครับผมก็จะเลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าติดตามโปรไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรูป Facebook อยู่ข้างหน้านะครับนี่เพิ่มติดตามโปรไฟล์นะครับหลังจากนั้นก็มาที่ด้านบริการนะครับผมก็จะเลือกไปที่ตัวแรกเลยนะครับ ปึ๊บหลังจากนั้นก็ให้ทำการอ่านรายละเอียดก่อนคำสั่งซื้อด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็นี่ครับเข้ามาหน้าเฟซของเรานะครับ เข้ามาหน้าโปรไฟล์แบบนี้เลยครับแล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนมานะครับ ยอดเดิมมี212คนนะครับก็นำลิงก์นะครับที่เราก๊อปมาใส่ตรงนี้นะครับเพิ่มไปอีกสัก100คนนะครับค่าบริการก็15บาทนะครับผมก็จะกดสั่งซื้อไปเลยนะครับ เมื่อขึ้นสีเขียวแบบนี้ก็คือระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับรอยอดขึ้นได้เลยนะครับ ระหว่างรอนะครับเรามาดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะครับ หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับก็จะเป็นออเดอร์ของเรานะครับที่ได้ใช้บริการไปนะครับอันที่เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ อันนี้มึงซื้อก็จะขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ มีวันที่และเวลาบอกนะครับนี่มีลิงก์นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้ รหัสตัวนี้นะครับสามารถนำมาแจ้งแอดมินนะครับเมื่อออเดอร์นั้นๆมีปัญหานะครับสมมติออเดอร์นี้นะครับ รหัสตัวนี้ออเดอร์นี้ยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็นำรหัสตัวนี้นะครับไปแจ้งแอดมินในช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนครับแต่ก่อนหน้านั้นเรามาดูวิธีการเติมเงินกันก่อนนะครับ การเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางครับมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ Ang Pao Wallet นะครับ Cryptocurrency นะครับแล้วก็ Perfect Money นะครับ สมมติเรามาสอนเติมธนาคารนะครับก็คลิกเข้าไปที่ธนาคารแบบนี้นะครับใส่ยอดจำนวนเงินครับสมมติ100นะครับแล้วก็กดเติมเงินไปก็จะมี QR Code นะครับขึ้นมาให้เราสแกนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สแกนไปให้ที่เรียบร้อยเงินก็จะเข้าโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นบริการของเรานะครับเขาก็จะแยกไว้เป็นหมวดหมู่นะครับโปรโมชั่นวันสงกรานต์นะครับมีติดตามนะครับถูกใจคอมเมนต์แชร์แล้วก็ไปเลื่อนดูกันเอานะครับนี่บริการแนะนำYouTube นะครับบริการแนะนำก็มียอดวิวนะครับมีถูกใจนะครับ TikTok ก็มีนะครับบริการแนะนำนะ ผู้ติดตามเพิ่มวิดีโอปั๊มวิวIG ก็มีครับ นี่ติดตามผู้ติดตามไลค์แล้วก็ไปเลื่อนดูได้ครับดูกดดูรายละเอียดได้ที่ด้านหลังนะครับประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราไปดูในโหมดแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับสำหรับใครที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็ นี่ลิงก์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถไปส่งให้เพื่อนนะครับหรือไปคอมเมนต์หรือจะไปโพสต์หน้าเฟซอะไรของเราก็ได้นะครับแล้วใครสมัครเข้ามานะครับเขาเติมเงินเราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% เลยนะครับ นี่รายได้รวมผมก็ได้244 บาทแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นช่องติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ สำหรับใครที่มีปัญหานะครับยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้าก็แอดไลน์นะครับ @kmm-th ใส่แอดนำหน้านะครับหรือจะคลิกลิงก์ตรงนี้ก็ได้ หรือจะสแกน QR Code มุมขวาล่างก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ไปนะครับ ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดรถ ขอยกเลิกก็ติดต่อแอดมินคลิกกับ กดกันไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นแอดมินเว็บเหมือนกันนะครับเติมเหมือนกันเลยครับ เติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดรถ ขอยกเลิกก็พิมพ์หัวเรื่องและพิมพ์ข้อความแล้วกดส่งตัวได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะกลับไปดู ที่ผู้ติดตามของเรานะครับ ว่าได้เพิ่มมาหรือยังนะครับ โอเคนะครับ ยอดก็ทำการขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นผู้ติดตามเป็น 312 คนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ